มงคลที่ สามสิบเอ็ด บำเพ็ญตบะ มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ฉบับทางก้าวหน้า ใจของเราคุ้นกับกิเลส เหมือนเสือคุ้นป่า ปลาคุ้นน้ำ แล้วกิเลสก็ย้อนกลับมาเผาใจเราจนเร่าร้อนกระวนกระวาย เราจึงต้องบำเพ็ญตบะ เพื่อเผากิเลสให้มอดไหม้เสียแต่ต้นมือ ก่อนที่กิเลสจะเผาใจเราจนวอดวาย ทำไมจึงต้องบำเพ็ญตบะ ผ่านบันไดชีวิตมาแล้ว สามสิบ ขั้น เราจะพบว่า นิสัยไม่ดี ความประพฤติที่ไม่ดีของตัวเรา ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ยังมีอยู่อีกมาก บางอย่างที่เราได้พยายามแก้ไขปรับปรุงแล้ว มันก็ดีขึ้นตามลำดับ เคยมักโกรธ เห็นแก่ตัว ขี้อิจฉา โอหังเป็นต้น ก็ดีขึ้นแล้ว แต่อีกหลายๆ อย่างทั้งที่พยายามแก้ไขแล้ว แต่ก็ยังไม่หายอยู่ดี เช่น กามกำเริบ รักสวยรักงาม รักความสะดวกสบายจนเกินเหตุ ง่วงเหงา ซึมเศร้า ท้อถอย ฟุ้งซ่าน รำคาญใจเป็นต้น เราจึงต้องหาวิธีที่รัดกุมยิ่งยิ่งขึ้นไป มาจัดการแก้ไข แต่สิ่งที่ควรจำไว้ก่อนคือ หนึ่ง เหตุแห่งความประพฤติไม่ดีทั้งหลาย ล้วนเกิดมาจากกิเลสที่ซุกซ่อนอยู่ในใจเรา สอง เหตุที่กำจัดกิเลสได้ยาก เป็นเพราะใจของเราคุ้นเคยกับกิเลสมาก เหมือนเสือคุ้นป่า ปลาคุ้นน้ำ ปลาพอถูกจับพ้นน้ำแล้ว มันจะดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อหาทางกลับลงน้ำให้ได้ คนส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน รู้สึกว่าการมีกิเลสเป็นของธรรมดา รักกิเลส พวกขี้มารุติดเหล้าเสียแล้ว ใครไปดึงขวดเหล้าออก เดี๋ยวเถอะ ได้ตามฆ่ากันเลย อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้เหล้าขวดนี้มันเป็นกล่องดวงใจของฉันเชียวนะ ไม่ยอมหรอก หรือบางคน ใครทำอะไรขัดใจหน่อย ก็โกรธ พูดจาโผงผางไปเลย แล้วก็ภูมิใจ นี่มันต้องให้รู้ซะบ้าง ไม่งั้นหน่อยแน่ ไม่เกรงใจเราเลย ภูมิใจในความมีกิเลสของตัวเอง เป็นเสียอย่างนี้ สองจุดสาม เรายังขาดวิธีที่เหมาะสมไปกำจัดกิเลส ตราบใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้น เราก็ยังไม่รู้วิธีกำจัดกิเลส แม้อาจรู้ว่ากิเลสมี แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แก้ไม่ตก และอาจหาทางออกเป็นเรื่อง เช่น บูชาไฟบ้าง กราบไหว้อ้อนวอนเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง ในมงคลนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนวิธีกำจัดกิเลสที่เหมาะสมและได้ผลเด็ดขาดเฉียบพลันแก่เรา โดยถือหลักว่าหนามหยอกต้องเอาหนามบ่ง เมื่อกิเลสมันเผาใจเราให้รุ่มร้อน เราก็ต้องเอาไฟไปเผากิเลสบ้าง แต่เป็นการเอาไฟภายในเผา วิธีการที่เอาไฟภายในเผากิเลสในตัวเองนี้ เราเรียกว่าตบะ ตบะ แปลว่าทำให้ร้อน หมายความรวมตั้งแต่ การเผา ลน ย่าง ต้ม ปิ้ง อบ คั่ว ผิง หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ร้อน บำเพ็ญตบะจึงหมายถึง การทำความเพียรเผาผลาญความชั่วคือกิเลสทุกชนิดให้ร้อนตัวทนอยู่ไม่ได้ เกาะใจเราไม่ติด ต้องเพ่นหนีไป แล้วใจของเราก็จะผ่องใสหมดทุกข์ การที่เราจะขับไล่สิ่งใด เราก็จะต้องทำทุกอย่างที่ฝืนความต้องการของสิ่งนั้น เหมือนการไล่คนออกจากบ้าน เขาอยากได้เงิน เราก็ต้องไม่ให้ อยากกินก็ไม่ให้กิน อยากนอนก็ไม่ให้นอน คือต้องฝืนใจเขาจึงจะออก การไล่กิเลสออกจากใจก็เหมือนกัน หลักปฏิบัติที่สำคัญคือ ต้องฝืนความต้องการของกิเลส ธุดงควัตร สิบสาม ประการ ในพระพุทธศาสนามีข้อปฏิบัติที่พระภิกษุนิยมบำเพ็ญกัน เป็นการฝืนความต้องการของกิเลส เพื่อไล่กิเลสออกจากใจ มีด้วยกัน สิบสาม ประการ เรียกว่าธุดงควัตร พระภิกษุที่บำเพ็ญธุดงควัตร เราเรียกท่านว่าพระธุดงค์ แต่ธุดงควัตรนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะพระภิกษุ แม้ฆราวาสก็ปฏิบัติได้เป็นบางข้อ ธุดงควัตร สิบสาม ประการ แบ่งเป็นสี่หมวด ให้เรียกปฏิบัติได้ตามกำลังศรัทธา คือ หมวดที่หนึ่ง เกี่ยวกับเครื่องแต่งตัว หนึ่ง ใช้แต่ผ้าบังสุกุลที่ชักมาได้เท่านั้น แม้จะได้มาทางอื่น เช่นมีคนถวายให้กับมือก็ไม่ใช้ สอง ใช้เฉพาะผ้าไตรจีวรเพียงสามผืนเท่านั้น คือมีสบง จีวร สังฆาติ อย่างละผืน ใช้ผ้าอื่นๆอีกนอกจากสามผืนนี้ไม่ได้ เราลองคิดดู ทำถึงขั้นนี้แล้ว กิเลสมันจะร้อนตัวสักแค่ไหน คนนิสัยขี้โอ อวดมั่งอวดมี รักสวยรักงามพิถีพิถันกับเครื่องแต่งตัวจนเกินเหตุ ชนิดที่เสื้อผ้าเป็นตู้ๆก็ยังไม่พอใจนั้น เจอธุดงค์สองข้อนี้เข้าก็สะอึกแล้ว หมวดที่สอง เกี่ยวกับการกิน หนึ่ง ฉันแต่อาหารที่บิณฑบาตมาได้เท่านั้น ใครจะใส่ปิ่นโตใส่หม้อแกงมาถวายที่วัดก็ไม่ฉัน บิณฑบาตมาได้เท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น สอง เดินบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกหรือหมู่บ้านในแนวที่กำหนดไว้เท่านั้น ไม่ใช่มานึกนึกเอาว่า ไปบ้านนั้นจะได้มาก บ้านนี้จะได้น้อย เลยเลือกทางเดินบิณฑบาตเป็นบางบ้านตามใจชอบ อย่างนั้นไม่ได้ สาม ฉันอาสนะเดียว คือถ้าฉันเสร็จลุกจากอาสนะแล้ว ก็ไม่รับประทานอาหารอีก ไม่ฉันอะไรอีก ซึ่งก็เท่ากับฉันวันละมื้อเดียว เรียกกันว่า ฉันเอกา สี่ ฉันสำรวม คือฉันอาหารในบาตรไม่ใช้ภาชนะอื่น เอาอาหารทั้งหมดทั้งคาวทั้งหวานใส่ลงรวมกันในบาตรแล้วฉัน ห้า เมื่อลงมือฉันแล้วไม่รับประเคนอีก ใครจะนำอาหารมาถวายให้อีกก็ไม่รับ ทั้งห้าข้อนี้เป็นตบะเกี่ยวกับการกินใช้แก้นิสัยตามใจปากตามใจท้อง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะลักเขากิน โกงเขากิน แม้แต่ของที่ได้มาดีๆนี่แหละ ก็ตัดความฟุ้งเฟ้อลง พวกนิสัยกินจุกินจิบ จะกินนั่นจะกินนี่ พิริพิไรไม่รู้จักกระเป๋าของตัวเอง ตลอดจนกิเลสประเภทที่ยุใจเราให้ทำผิดเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้อง พอเจอธุดงค์ห้าข้อนี้เข้าก็งงเลย
หมวดที่สามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย หนึ่ง อยู่ในป่านอกละแวกบ้านเท่านั้นไม่มาอาศัยอยู่ตามแหล่งชุมชน สอง อยู่ตามร่มไม้เท่านั้นไม่อาศัยอยู่ในเรือนไม่อาศัยนอนในกุฏิศาลาปักกลดนอนใต้ร่มไม้กันเลย สาม อยู่กลางแจ้งเท่านั้นในกุฏิก็ไม่นอนใต้ร่มไม้ก็ไม่นอนกันละปักกลดนอนกลางแจ้งกันเลย สี่ อยู่ในป่าช้าเท่านั้น เข้าปักกลดนอนในป่าช้ากันเลยจะนั่งนอนบนหลังโลงศพหรือปักกลดนอนใต้ต้นไม้ในป่าช้าก็เอา ห้า อยู่ในที่ที่คนอื่นจัดให้ไม่เลือกที่อยู่เขาจัดให้พักที่ไหนก็พักที่นั้น โปรดพินิจดู เรื่องโกงที่โกงทางดื้อแพ่งเพราะที่อยู่ไม่ต้องพูดถึงกันเพียงแค่นิสัยติดที่ชอบที่นอนนุ่มๆบ้านหรูๆเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อมกิเลสเรื่องที่อยู่อาศัยพอเจอธุดงค์ห้าข้อนี้เข้าก็เพ่นหนีกันกระเจิง หมวดที่สี่เกี่ยวกับการดัดนิสัยเกียจคร้าน หนึ่ง อยู่ในอิริยาบถสามคือยืนเดินนั่งไม่นอน ง่วงมากก็ยืนเดินอย่างมากก็นั่งหลับแต่ไม่ยอมนอนไม่ให้หลังแตะพื้น หมวดที่สี่นี้มีอยู่ข้อเดียว พวกที่ติดนิสัยขี้เกียจเช้าเอน เพลนนอน บ่ายพักผ่อน ดึกดึกจำวัด พอเจอธุดงค์ข้อนี้เข้าก็หาย พวกใครมีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่ง จะลองรักษาธุดงควัตรข้อนี้ดูบ้างก็ดีเหมือนกัน จะรักษาสักหนึ่งวัน สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน ก็ตาม กำลังสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทำสมาธิ ถ้าใจเริ่มสงบแล้ว การอยู่ในอิริยาบถสามนี้จะทำให้สมาธิก้าวหน้าเร็วมาก และถ้าสมาธิดีก็จะไม่ง่วง มีพระภิกษุบางรูปรักษาธุดงควัตรข้อนี้ได้นานสามเดือน เจ็ดเดือนก็มี บางรูปรักษาตลอดชีวิต เช่น พระมหากัสสปะ ท่านอยู่ในอิริยาบถสาม ยืน เดิน นั่ง ไม่นอนได้ตลอดชีวิต โดยไม่ง่วงเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะทางอยู่ธุดงค์ ทั้งหมดนี้รวมเป็นธุดงควัตรสิบสามข้อ จัดเป็นตบะชั้นยอดในพระพุทธศาสนา ความมุ่งหมายเพื่อจะกำจัดกิเลสออกจากใจให้เด็ดขาด ในทางปฏิบัติใครจะเลือกทำข้อใดบ้างก็ได้ และจะทำในระยะใดก็ให้ตั้งใจอธิษฐานสมาทานธุดงค์เอา การบำเพ็ญตบะในชีวิตประจำวัน พวกเราบางคนอาจสงสัยว่า การบำเพ็ญธุดงควัตรสำหรับผู้ที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ ยังต้องทำงานทางโลกก็ยากที่จะปฏิบัติไปได้ตลอด อย่างมากก็หาเวลาช่วงว่างๆสุดสัปดาห์ หรือพักร้อนไปปัดกลดกัน แล้วในชีวิตประจำวันมีวิธีบำเพ็ญตบะได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ วิธีบำเพ็ญตบะในชีวิตประจำวัน เพื่อกันไม่ให้กิเลสฟุ้งขึ้นและเพื่อกำจัดกิเลสออกจากตัว ทำได้ดังนี้ หนึ่ง มีอินทรีย์สังวร สอง มีความเพียรในการปฏิบัติธรรม อินทรีย์สังวร การสำรวมอินทรีย์ คือการสำรวมระวังตน โดยอาศัยสติเป็นตัวกำกับ สำรวมอย่างไร ขอให้เรามาดูอย่างนี้ คนเรานี้มีช่องทางติดต่อกับภายนอกอยู่หกทางคือ หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ลิ้น ห้า กาย หก ใจ เหมือนกับบ้านก็มีประตูหน้าต่างเป็นทางติดต่อกับภายนอก คนเราก็เหมือนบ้านที่มีประตูหน้าต่างอยู่หกช่องทาง สิ่งต่างๆภายนอกที่เราจะรับรู้รับทราบก็มาจากหกทางนี้ จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้ใจของเราสงบผ่องใสก็มาจากหกทางนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ใจของเราฟุ้งซ่านขุ่นมัวก็มาจากหกทางนี้เหมือนกัน ช่องทางทั้งหกนี้นับว่ามีความสำคัญมาก เราจึงควรมารู้จักถึงธรรมชาติของช่องทางทั้งหกนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบช่องทางทั้งหกไว้ดังนี้ หนึ่ง ตา คนเรานี้เหมือนงู งูไม่ชอบที่เรียบๆ แต่ชอบที่ที่ลึกไล้ซับซ้อน ตาคนเราก็เหมือนกัน ไม่ชอบดูอะไรเรียบๆ ชอบดูสิ่งที่มีลวดลายวิจิตรสวยงาม ยิ่งสิ่งที่เขาปกปิดไว้ล่ะก็ยิ่งชอบดู สอง หูคนเรานี้เหมือนจระเข้ คือชอบที่เย็นๆ อยากฟังคำพูดเย็นๆที่เขาชมตัวเรา หรือคำพูดเพราะๆที่เขาพูดกับเรา สาม จมูกคนเรานี้เหมือนนก คือชอบโผล่ขึ้นไปในอากาศ พอได้กลิ่นอะไรหน่อยก็ตามดมทีเดียวว่ามาจากไหน สี่ ลิ้นคนเรานี้เหมือนสุนัขบ้าน คือชอบลิ้มรสอาหาร วันๆขอให้ได้กินของอร่อยเถอะนะ เที่ยวซอกแซกหาอาหารอร่อยๆกินทั้งวัน ยิ่งเปิดพิสดารแล้วก็ยิ่งชอบนัก ห้า กายคนเรานี้เหมือนสุนัขจิ้งจอก คือชอบที่อุ่นๆ ที่นุ่มๆ ชอบซุก เดี๋ยวก็จะไปซุกตักคนโน้น เดี๋ยวก็จะไปซุกตักคนนี้ ชอบอิงคนโน้น ชอบจับคนนี้ หก ใจคนเรานี้เหมือนลิง คือชอบซน คิดโน่นคิดนี่ ประเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านถึงเรื่องในอดีต ประเดี๋ยวก็สร้างวิมานในอากาศถึงเรื่องในอนาคต ไม่ยอมอยู่นิ่ง ไม่ยอมสงบ อินทรีย์สังวรที่ว่าสำรวมระวังตัว ก็คือระวังช่องทางทั้งหกนี้ เมื่อรู้ถึงธรรมชาติของมันแล้ว ก็ต้องคอยระวัง ใช้สติเข้าช่วยกำกับ อะไรที่ไม่ควรดูก็อย่าไปดู อะไรที่ไม่ควรฟังก็อย่าไปฟัง อะไรที่ไม่ควรดมก็อย่าไปดม อะไรที่ไม่ควรลิ้มชิมรสก็อย่าไปชิม อะไรที่ไม่ควรสัมผัสก็อย่าไปสัมผัส อะไรที่ไม่ควรคิดก็อย่าไปคิด หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรดูเข้าแล้ว ก็ให้จบแค่เห็น ไม่คิดปรุงแต่งต่อว่าสวยจริงนะ หล่อจริงนะ อะไรทำนองนี้ ต้องไม่นึกถึงโดยนิมิตหมาย หมายถึงเห็นว่าสวยทั้งตัว เช่น เออ คนนี้สวยจริงๆ ต้องไม่นึกถึงโดยอนุพยัญชนะ หมายถึงเห็นว่าส่วนใดส่วนหนึ่งสวย เช่น ตาสวยนะ คมปลาบเลย หรือแขนสวย ขาสวย อะไรอย่างนี้
อินทรีย์สังวรนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราสู้กับกิเลสชนะหรือแพ้ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเรามีอินทรีย์สังวรดีแล้ว โอกาสที่กิเลสจะรุกรานเราก็ยาก คุณธรรมต่างๆที่เราตั้งใจรักษาไว้ ก็จะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจ เหมือนบ้าน ถ้าเราใส่กุญแจดูแลประตูหน้าต่างอย่างดีแล้ว ถึงแม้ตามลิ้นชักตามตู้จะไม่ได้ใส่กุญแจ ก็ย่อมปลอดภัย โจรมาเอาไปไม่ได้ แต่ถ้าเราขาดการสำรวมอินทรีย์ ไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ฟังในสิ่งไม่ควรฟัง ดมในสิ่งไม่ควรดม ลิ้มรสในสิ่งไม่ควรลิ้ม จับต้องสัมผัสในสิ่งที่ไม่ควรสัมผัส คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด แม้เราจะมีความตั้งใจรักษาศีล รักษาคุณธรรมต่างๆดีเพียงไร ก็มีโอกาสพลาดได้มาก เหมือนบ้านที่ไม่ได้ปิดประตูหน้าต่าง แม้จะใส่กุญแจตู้ลิ้นชักดีเพียงไร ก็ย่อมไม่ปลอดภัย โจรสามารถมาลักไปได้ง่าย วิธีที่จะทำให้อินทรีย์สังวรเกิดขึ้นนั้น ให้เราฝึกให้มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป โดยคำนึงถึงชาติตระกูล อายุ วิชาความรู้ ครูอาจารย์ สำนักศึกษาของเราและอื่นๆ ดังรายละเอียดในมงคลที่ สิบเก้า ท่านเปรียบเป็นลูกโซ่แห่งธรรมไว้ดังนี้ หิริโอตตัปปะ ทำให้เกิดอินทรีย์สังวร อินทรีย์สังวรทำให้เกิดศีล ศีลทำให้เกิดสมาธิ สมาธิทำให้เกิดปัญญา ผู้มีอินทรีย์สังวรดี ศีลก็ย่อมบริสุทธิ์ ศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็เกิดได้ง่าย สมาธิตั้งมั่น ปัญญาก็เกิดขึ้น เป็นความสว่างภายในเห็นถึงสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เห็นถึงตัวกิเลสที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน และสามารถกำจัดไปให้หมดสิ้นได้ เราทุกคนจึงควรฝึกให้มีอินทรีย์สังวรในตัวให้ได้ ความเพียรในการปฏิบัติธรรม คนเราส่วนใหญ่มักพอจะทราบอยู่ว่าอะไรดี อยากจะให้สิ่งที่เห็นว่าดีนั้นเกิดขึ้นกับตัว แต่ก็มักทำความดีนั้นไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง ทั้งนี้เพราะขาดความเพียร คนเราถ้าขาดความเพียรเสียแล้ว คุณธรรมทั้งหลายก็ไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาได้เลย วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เราลองมาดูถึงเหตุที่ทำให้พระภิกษุเกียจคร้าน และเหตุที่ทำให้พระภิกษุปรารภความเพียรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ บางทีอาจได้ข้อคิดนำมาใช้กับตัวของเราได้ เหตุแห่งความเกียจคร้านของพระภิกษุ หนึ่ง รู้ว่างานมีอยู่ แต่กลัวว่าทำแล้วจะเหนื่อย จึงนอนเสียก่อน คิดว่าเอาแรงไว้ทำงาน ไม่ปรารภความเพียรเพื่อให้บรรลุธรรมที่ตนยังไม่บรรลุ สอง งานได้ทำเสร็จแล้ว คิดว่าทำงานมาเหนื่อยนัก จึงนอน ไม่ปรารภความเพียร สาม รู้ว่าทางที่จะต้องไปมีอยู่ จึงคิดว่าเวลาเดินทางจะเหนื่อย จึงนอนเสียก่อน คิดว่าเอาแรงไว้เดินทาง ไม่ปรารภความเพียร สี่ ได้เดินทางแล้ว คิดว่าเหนื่อยนัก จึงนอน ไม่ปรารภความเพียร ห้า บิณฑบาตไปได้อาหารมาน้อย ไม่มีความต้องการ คิดว่าได้อาหารน้อย ไม่มีเรี่ยวแรง ถึงทำความเพียรคงไม่ได้ดี อย่ากระนั้นเลย นอนดีกว่า จึงนอนไม่ปรารภความเพียร หก บิณฑบาตได้อาหารมามาก คิดว่าตัวก็ฉันจนอิ่ม เนื้อตัวหนักไม่ควรแก่การงาน อย่ากระนั้นเลย นอนดีกว่า จึงนอนไม่ปรารภความเพียร เจ็ด เจ็บป่วยเล็กน้อยก็คิดว่า พอมีเหตุจะอ้างได้แล้ว ว่ากลัวโรคจะกำเริบ จึงนอนไม่ปรารภความเพียร แปด หายป่วยแล้วก็คิดว่าเราเพิ่งหายป่วย โอกาสที่จะกลับไปป่วยอีกก็มีอยู่ ต้องรีบฉวยโอกาสที่หายป่วยแล้วนี้ทำความเพียร จึงรีบปรารภความเพียร พวกเราลองเอาหลักเหล่านี้มาเปรียบดูกับตัวเองก็แล้วกันว่า ตัวเราจัดอยู่ในประเภทไหน เกียจคร้านหรือขยัน แล้วจะปล่อยตัวเหลวไหลอย่างนั้นต่อไป หรือจะปรับปรุงให้ดีขึ้น แม้เลือดเนื้อในกายของเราทั้งหมดจักแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณที่พึงบรรลุด้วยเรี่ยวแรง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว เราจะไม่หยุดความเพียร อานิสงส์การบำเพ็ญตบะ หนึ่ง ทำให้เลิกเป็นคนเอาแต่ใจตัวได้ในเร็ววัน สอง ทำให้คุณธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นในตัว สาม ทำให้เข้าถึงนิพพานได้เร็ว ขันตีปรมังตโปติติขา ความอดทนอย่างแรงกล้าเป็นตบะอย่างยิ่ง